ชิตวา มุนินโน เต ชะสาภว
ครับก็มาต่อคลิปใส่บาตรครับผม
ตุเต ชยมังคลานิ คา หาเท ติภุชาเกนะสุทาน ทังพรามัง สิเมธิภกาพิธานังญาณากเรนเวทินัง เนียนโห ตันเต ชะสาภวตุเต ยมังคลานิเอ ตาปิปุน มังคลาอัตถกาถายโยวาจานอง ทิเนสรเต มัตตานิ เหตวานาเน
ที่เชิญท่านครับ
เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของคุณพ่ออาจ พิณราชในวันนี้ค่ะ เหมือนอาทิตย์ ลับลา ท้องฟ้าโศก ดุจดังโลกสลายเกิดมาเป็นคนดี หลานคำหวานจากใจใครคนอื่น ที่หยิบยื่นมากล้นจนเต็มที่ ยาค่าทวี สองมือนี้สุดห่วงและห่วงใย เกิดจะกลั้นน้ำตาพ่อมาจาก ระทมทุกข์พลัดพรากสถานไหว กราบแทบเท้าบิดาด้วยอาลัย กุมมือพ่อแนบไว้ใกล้อุรา แสนอาลัยคุณพ่ออาจผู้ล่วงลับ ไปไม่กลับลาลูกหลานไปแล้วหนา พ่อเหน็ดเหนื่อยมากแล้วเจ้าแก้วตา ขอหยุดพักกายาล่วงแห่งวัย ขอกุศลผลบุญ หนุนนำจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา
ครับสวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับ สำหรับ งานนี้ก็ วันนี้ก็ได้ทำบุญ หา ผู้ที่ล่วงลับ ในฐานะที่เป็น น้า ณบริเวณบ้านชุมชนหนองบึก
เจตวาโมเนน เต ชะสาภ
ครับก็มาต่อคลิปใส่บาตรครับผม
ว ตุเต ชย มังคารานิ คาหาเท ติภุชาเก นะสุทาน ทังพรามัง วิสิเมธิภกาพิธานังญาณากเรนะเวทินัง เนโน ตันเต ชะสาภวตุเต ยมังคารานิเอ ตาปิปุน มังคาราอัตถกาถายโย วาจานอง ทิเนสรเต มัตตานิ เหตวานาเน เวทานิจุปัฏฐวานิโมปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ปทาขินังมโน กัมมังปณิทิเตปทา ปทาขินานิกา วานารพันต เท โก สวัฏฐโก ภะวัฏฐโก วันนาวัฏฐโก สุขวัฏฐโก โห ตุสัพ พะ ทุกขโรคภยาเว ราโส กา ปัฏฐวา อเนกา อันตรายาปิวินัน ตุจเต ชะสา จยเส ติทานังราภัง เย ภะคยังสุขังวารังสิริอายุจวัน จะโภคังวุ เต จยสวาสตวาสา จะ จะเยวเส ติภวันตุเตภวตุสัม มังคลังราคันตุสัพเทวตาสัพพ ทานุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเต ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพเทวตา สัพพ ธัมมา นุภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเต ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทิ ภาวันตุเต ยะเกอุโสสัมโพจานาตุตุโนวะโคตุตาปวาติวเทสาวายามะจันวัน ภิกขุจาสมยะคังคาจะยะตาสุขังปะริปุญชันตุ สาธุ
โอ้ ว่าแล้วก็ รดน้ำมนต์บ้านให้เพิ่นแหน่
นันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปะ ลังเก สีเส ปทวิโก คาเล อภิเส เก สัพพพุทธา นังอา ภาปาโต ปะโม สติสุนัขันตังสุมังคลัง สุปปา ตังสุ ติตังสุขโน สุโมโห โต จัสุยิ ตังธัมมจาริสุปทา ทินัง กายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทา ทินังมโน ก มมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ
ครับพิธีสวดพระพุทธมนต์ อุทิศส่วนกุศลให้แก่พ่อ ชินราช